สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปพรีวิวต่อเนื่องเลยนะครับ จากรุ่นที่แล้วเป็นรุ่นหน้าสีฟ้าราคา 3,900 บาทนะครับ ตัวนั้นก็จะมีชุดความถี่ใหม่นะครับ ซึ่งสามารถเลือกความถี่ที่ใช้ประจำได้ 2 ความถี่ สามารถตั้งความถี่ได้ตามต้องการนะครับ 2 ช่องเปิดปิดได้ โดยจะปรับได้ตั้งแต่0เฮิรตซ์จนถึง 150 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็จะมีระบบ pulse มาตรฐานก็คือ pulse high low หรือ pulse กระแทก แล้วก็จะมี pulse เต่าหรือ slow pulse นะครับ แล้วก็สามารถ mix ความถี่อะไรต่างๆ 10 เฮิรตซ์ 1 กิโลเฮิรตซ์อะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับ ก็คือสามารถผสมผสานกันได้แบบลงตัวนะครับ แล้วก็จะมีระบบรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง แล้วก็เสียงเตือนคีบผิดขั้วนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะมาทำรีวิวในรุ่นหน้าเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุง หลังจากที่ทำรุ่น มาตรฐานตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับโปรโมชั่นราคา 2,900 บาท ตอนนี้ตัวนั้นก็หมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อยอดจากรุ่นนั้นนะครับ ก็คือจะมีระบบเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือจะมี สวิตช์รีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็มีไฟโชว์ในขณะที่รีเลย์ทำงานนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด ชุดความถี่ของตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงเตือนคีบผิดขั้ว เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ สวิตช์ตัวนี้ ก่อนเปิดเครื่องเรา ให้อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ ก็คือปล่อยมาข้างนอก ถ้ากดลงไปจะเป็น on นะครับ ปล่อยมาข้างนอกก็คือ off แล้วก็ volume ทุกตัวต้องอยู่ในตำแหน่งล่างสุดครับ ก็เริ่มต้นเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อ๋อ ขออภัยครับ <laughs> ลืมเสียบปลั๊ก เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งนะครับ หลายตัวจนเพี้ยนแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าทำต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะโชว์ เดี๋ยวผมขอเลื่อนกล้องเข้าไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องเข้าไปนิดนึงให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนนี้เราคีบแบตแล้วนะครับ คีบแบตก็คือจะโชว์โวลต์แบตก็คือ 14.2 โวลต์ ซึ่งเป็นแบตที่เต็มจนล้นนะครับ ตัวนี้เอามาทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ รีเลย์ถ้ารีเลย์ยังไม่ทำงานหลอดไฟสีแดงจะไม่ติดนะครับ ทีนี้ผมจะลองคีบผิดขั้วให้ดูนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองคีบผิดขั้วนะครับ พอคีบผิดขั้วจะมีเสียงเตือนนะครับ มีเสียงเตือนแล้วก็ หน้าจอก็จะเป็น0โวลต์นะครับ ให้เรารู้ว่าตอนนี้ผิดขั้วและมีเสียงเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ทำการคีบให้ถูกขั้วนะครับ พอคีบถูกขั้วนะครับ หน้าจอก็จะโชว์โวลต์ของแบตนะครับ คือ 14.1 โวลต์นะครับ แล้วก็จะไม่มีเสียงเตือนนะครับ ทีนี้ผมจะลอง เปิดสวิตช์รีเลย์นะครับ พอเราคีบถูกขั้วแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ กดลงไปนะครับ ไฟสีแดงตัวนี้จะติดให้เรารู้ว่าตอนนี้เครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดชุดความถี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่กดก็จะยังไม่ติดยังใช้งานไม่ได้นะครับ ชุดล่างเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ พอเรากดเปิดนะครับ คือในตำแหน่งของชุดหน้าจอตัวนี้ก็จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเปิดปิดนะครับ แต่เราตั้งไว้ที่ out เลยก็ได้นะครับ ก็คือ on ไว้เลยนะครับ เพราะเราสามารถคุมจากสวิตช์ตัวนี้ได้อีกชั้นหนึ่ง ปล่อยให้จ่ายความถี่มาเป็น out เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้งานแล้วก็ปิดไปเลย อันนี้ก็เป็นสวิตช์รีเลย์ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ถ้าเราปิดชุดความถี่ตัวนี้ ในส่วนด้านบนก็จะแยกกันเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้ pulse เต่าหรือ slow pulse pulse high low หรือ pulse กระแทกได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเปิดสวิตช์ตัวล่างนี้ก็ใช้งานด้านบนนี้ได้ตามปกตินะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมเปิดสวิตช์รีเลย์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดสวิตช์รีเลย์คีบแบตถูกขั้วแล้ว ถ้าเราเร่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือจะยังไม่จ่ายกระแสลงแบต อันดับแรกก็เปิดสวิตช์รีเลย์เลยนะครับ พอเปิดสวิตช์รีเลย์แล้วไฟสีแดงถึงจะติดนะครับ พอติดแล้วเราก็สามารถเร่ง กระแสได้ตามต้องการนะครับ ผมจะลองปรับกระแสที่ 5 แอมป์นะครับ เพราะตอนนี้ อยู่ในห้องนอนนะครับ ก็ค่อนข้างจะ อันตรายนะครับ ก็ลองให้ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราเร่งกระแสไว้ที่ 5 แอมป์นะครับ แอมมิเตอร์ตัวนี้เป็นแบบตัวเล็กนะครับ ขนาด 50 แอมป์ ถ้าครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 นะครับ 5 แอมป์ ผมจะลองเปิด pulse high low หรือ pulse กระแทกนะครับ เขาก็จะทำงานตามปกติของตู้เชื่อมมาตรฐานที่ต้องมีทุกตู้นะครับ เป็นระบบ pulse high low หรือ pulse กระแทก ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ส่วน volume ตัวนี้ก็คือ pulse เต่าหรือ pulse slow นะครับ ก็จะขึ้นลงแบบช้านะครับ ถ้าเราจะเร่งกระแสขึ้นเป็น 10 แอมป์แล้วก็เร่งได้เลยนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ 5 แอมป์นะครับ เพราะว่า กลัวกลิ่นจะรบกวนนะครับในห้องนอน ตั้งไว้ 5 แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดได้เลยนะครับ ทีนี้ ผมจะลอง ลด volume ลงต่ำสุดก่อนนะครับ เราจะมาทดสอบชุด ตัวนี้นะครับ ชุดความถี่ตัวนี้ ซึ่งผมตั้งความถี่ไว้ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ Duty Cycle 50% ถ้าเราจะใช้ความถี่ชุดนี้ จริงๆ ผมตั้งเป็น out ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้เขาจ่าย ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จ่ายความถี่ออกมาแล้วก็ หมุนรูปได้เลยนะครับ ถ้าเราเร่งกระแสสูงจะได้ยินเสียงความถี่นะครับ แต่เนื่องจากเสียงพัดลมของตัวเครื่องค่อนข้างจะดังอาจจะไม่ได้ยินเสียงความถี่นะครับ ถ้าเราเปิดความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จ่ายกระแสอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ เป็นการใช้ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ถ้าเราจะ mix กันนะครับ ระหว่าง Pulse high low แล้วก็ความถี่นะครับ เขาก็จะทำงานร่วมกัน ก็คือจะปล่อยความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ออกมานะครับ แล้วก็ สลับกับ pulse high low หรือ pulse กระแทกนะครับทำงานไปพร้อมกันนะครับ หรือว่าเราจะเปิดเป็น pulse เต่าหรือ slow pulse นะครับ ก็คือเป็นความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ปล่อย slow pulse ออกมานะครับ หรือ pulse เต่าผสมกันนะครับ mix กัน ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์กับ slow pulse นะครับ หรือจะเลี้ยงกระแสก็ได้นะครับ ให้ลงครึ่งของค่าที่เราตั้งไว้อย่างเช่น 5 แอมป์ก็จะลง 2.5 นะครับ 2.5 แล้วก็จะปล่อยความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ ผสมออกมาด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการพรีวิวแบบ รวดเร็วนะครับ ให้ชมเบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้ชุดความถี่นี้เราก็ปิดได้เลยนะครับ ถ้าเราปิดชุดความถี่ด้านล่าง ด้านบนก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์รีเลย์นะครับ ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง เครื่องรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นต่อยอดจากรุ่นที่ทำโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ตัวนี้ราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทก็จะมีระบบเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง มีเสียงเตือนที่ผิดขั้วนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดชุดความถี่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ทำให้สามารถเปิดปิดจากสวิตช์ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเรา on สวิตช์ตัวนี้นะครับ เราสามารถกดเปิดปิดความถี่จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเปิดตัวนี้ไว้เลยก็ได้ แต่เราสามารถคุม เปิดปิดจาก ปุ่มเปิดปิดในตัวโมดูลตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผม off ไว้นะครับ แล้วทีนี้ ในชุดความถี่ตัวนี้ก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ คือสามารถตั้งค่า duty cycle ค่าความถี่ได้ 0 ถึง 150 กิโลเฮิรตซ์ duty cycle 0 ถึง 100%แล้วก็รุ่นนี้สามารถปรับ amplitude นะครับ ก็คือแรงดัน output ที่ออกมาจากชุดโมดูล สามารถปรับได้ตามต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวการใช้งานผมจะมาสาธิตให้ดูในลำดับต่อไปนะครับ สามารถล็อกความถี่ล็อกหน้าจอล็อกอะไรได้มีลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวนี้ ก็มาทำ preview ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วน full review ตัวเต็มเดี๋ยวผมจะทำออกมาเร็วๆนี้นะครับ ก็ ขอแจ้งราคารุ่นนี้นะครับ ปรับราคาเป็น 3,500 บาท แต่เพิ่มระบบเข้าไปให้นะครับ ก็คือรีเลย์ตัดต่อไฟหน้าเครื่อง เสียงเตือนที่ผิดขั้ว แล้วก็สวิตช์เปิดปิดความถี่แบบ manual ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาทำ preview ให้ดูเบื้องต้นก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ที่เพิ่ม option เข้าไปในราคา 3,500 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำรีวิวเพราะว่าต้องนั่ง ประกอบงานแล้วก็ทำงานวิจัยค้นคว้า แล้วก็ยังมีงานอีกหลายตัวนะครับที่ยังค้างอยู่ซึ่งเร่งทำเต็มที่แต่ก็ไม่ทันนะครับ ก็คือมีชุดเครื่องชาร์จ ซูเอ๋อนะครับ เอามาโมทำให้ปรับโวลต์ได้ แล้วก็จะใส่ลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งเครื่องชาร์จซูเอ๋อนะครับเป็นเครื่องชาร์จที่ดีมากนะครับ คือ ผมก็ได้ประสบการณ์จากลูกค้าทางบ้านนะครับ ที่แนะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเครื่องชาร์จซูเอ๋อเดี๋ยวในลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะมา พูดคุยให้ฟังนะครับว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ modify ไปแล้วนะครับ ซึ่งในอนาคตก็คงจะได้ทำรีวิวให้ชมกันนะครับ ส่วนงานซ่อมก็มีนะครับ งานอัปเกรดงานซ่อมก็คือตอนนี้แบ่งเวลาไม่ถูกนะครับ งานค่อนข้างจะเข้ามาเยอะก็ทำไม่ทัน หรือว่าทำล่าช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีเวลาทำรีวิวหรือพรีวิวให้ดูในช่วงกลางคืนนะครับดึกๆ ซึ่งตอนนี้เวลาก็เกือบตี 1แล้วนะครับ ในขณะที่ทำรีวิวอยู่นะครับ วันนี้ผมทำพรีวิวแล้วก็รีวิว 3 ตัวนะครับ ก็คือ 3 รุ่นให้ชมกัน เพราะว่ารุ่นใหญ่ 6,900 บาท ก็จะส่งให้ลูกค้าที่ จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เลยต้องมาทำรีวิวการใช้งานเบื้องต้นให้ชมนะครับ วันนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ เพราะเวลาก็ดึกมากแล้ว แล้วก็ทำงานทั้งวันนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องหรือว่าพูดเร็วไป พูดสะดุดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ เอาประมาณนี้ก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ